ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาวันที่สี่ครับผม วันนี้เรามากินส้มตำร้านหนึ่งครับผมชื่อว่าส้มตำปากจัดนะครับ ไปลงรถก่อนเลย พี่อูกับพี่ปั๊มรออยู่ในร้านละ มา แบบนึงนะฮะ โอเคครับมาทีนี้ผมไม่รู้ว่าปากจัดยังไงนะครับ ส้มตำปากจัด มาแล้วนะผมมีร้านส้มตำปากจัดนะครับ มาถึงแล้ว Hello มา อะไรครับ นี่ นี่ทุกคนบรรยากาศในร้านส้มตำปากจัดนะครับ เลยทุกคนหลังจากเมื่อวานแล้วผมที่เราโทรมาหาที่ร้านใช่ไหมพี่อุ๊กแล้วเขาก็บอกว่าหมดแล้วค่ะ <laughs> ตอนบ่ายโมง
วันนี้ฉันได้กิน วันนี้ฉันได้กิน
วันนี้ฉันได้กินแล้วนะครับ
ขับรถมาอย่างไวครับ ขับรถมาอย่างไวถามอุ๊กได้ ร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
ตะกี้
เพราะว่าเมื่อกี้โทรมาแล้วก็ที่ร้านบอกว่าที่ที่ร้านบอกว่าคนเริ่มเยอะแล้ว
หรอ
โอ้โหสงสัยเดี๋ยวจะไม่ได้แดกแน่ๆเลย
ปาด <laughs> พี่ปามยอมใจในการขับรถเร็วมากมาก
กด
เดี๋ยวมารอดูเมนูกันนะครับทุกคน หรอ ทุกคนไข่อบชีสครับ เมนู signature ของ ร้านอะไรนะส้มตำปากจัด
ขัด
เหลือส้มตำรู้เลยใหญ่
ไหนให้สวยเหรอเออมันแบบสวยนะ เออ มันต้องมาเพลงสี
ปากจัดนะครับมาหนึ่งจานแล้ว
เกอร์แบบมาถ่ายเยอะค่ะร้านนี้ ยูทูบเบอร์
หอยแครง
คน
โคตรเลยอ่ะ
ทุกคน
โคน คน
ครับข้าวเหลาทะเล ทุกคน ทุกคนไข่ตุ๋นไข่ชีสนะครับ อืม เยี่ยมมาก ทุกคนไข่แดงเค็ม
ที่พักมันน่าจะมี ไมโครเวฟเราก็แบบใส่เวฟแล้วก็
เนื้ออร่อยมากทุกคน
ทีนี้เรานอนด้วยกันนะแล้วก็
ไข่แดงเค็มที่มันสดนะ
เป็นสองห้องนอนแล้วก็เป็นสองห้องนอนคอนโด ก็มีสระว่ายน้ำมีหาดส่วนตัว
ทุกคนกินเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวเดี๋ยวไปรีวิวที่เดียวเลยนะครับผม อันนี้
ถ่ายเจ้าของไหม
ฮะ นี่เจ้าสวัสดีครับนี่ส้มตำปากจัดใช่ไหมครับผมจัดยังไงอะ
ใช่ค่ะ โอ้ยไม่ให้คุยตามทางเลย
อะไรนะ
ไม่ไม่ปักจัดไหมคะน่ารัก
อันนี้พอเชียร์ถ้าสมมติกล้องไม่อยู่
ฮะ
กล้องหายไป
บอกมันดิเอากล้องออกดิ
อ๋อ
ทีหลังอย่าสั่งเยอะสั่งแค่พอกินดู
อ๋อ นี่คือคิว character ใช่ไหม
ใช
อ่ร่อยมากครับ
มาจากไหนคะเนี่ยพี่
เชียงรายครับผมนี่มากินแล้วก็กลับไปเชียงรายเลย
โอ้ย
มากินเนี่ยลงเนี้ยแล้วก็กลับไปเชียงราย
พี่โชคดีมากรู้ว่าเมื่อเช้าลังเลแบบขี้เกียจอ่ะโอ๊ยเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดดีวะใช่
รอ นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วโทรมา
เมื่อวานโทรมาแล้วตอนเที่ยงแล้วบอกว่าปิดหมดแล้ว
เอาเหรอ ใช่ก็ขายแค่นี้แหละพี่หมดก็หมด
นี่ ขายแค่นี้ ทำไมไม่ทำเยอะๆปูดองก็ไม่ได้กิน
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจอ่ะ
โอ้ รวยแล้วเนาะ
ไม่รวยไม่รวยนี่ยังเยอะอยู่
ไปแล้วบ๊ายบายไปมาทานมาครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ โอ้เสร็จแล้ว แม่ค้าน่ารักที่จริงเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนเป็น
จะเบรกอะไรกันไหม
ฮะ
เบรกกับเบรกร้านกับไว้ในรถเธอสิรถฉันเหม็น
โอเค อ๋อเดี๋ยวเราก็ไปนอนด้วยกันอีก
แต่ว่า
กาแฟสักนิดนึงไหมก่อนที่จะแบบ kick off ต่อไป
ได้หมด
เดี๋ยวเราจะไปอาดอยู่ปะเนี่ย
ป่ะ หัดอยู่
เดี๋ยวเราจะไปนอนพัทยานะครับคืนนี้
เย้
ไปร้านกาแฟร้านเดิมอะไม่แพงด้วย
ไปนะ
ไอ้ไอ้ร้านหมี่
ร้านปากีอะเหรอ
ร้านหมีร้านหมีใช่ร้านหมี
อ๋อ
ร้านที่เหมือนบ้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับก็
เหรอเดี๋ยวไปร้านกาแฟต่อนะครับผม
ชื่อว่าร้านอะไรวะ นี่นะมันชื่อว่าร้านอะไรวะ
อะไรเอสเพรสโซ่
เออ
ไปหาที่นั่งกันนะทุกคน นี่ ตรงนี้ ครับ
เรื่องของการสร้างบุคลิกภาพนี่
ทุกคนมารีวิวร้านส้มตำส้มตำ ส้มตำ ส้มตำปากหมาไม่ใช่ส้มตำปากจัดนะครับ
เมื่อกี้โดนด่าให้แล้วหนึ่งอัน
นี่เขาจัดให้มาหนึ่งดอกเมื่อกี้นะผมทุกคนส้มตำปากจัดก็เป็นร้านหนึ่งนะครับผมที่ ที่อร่อยคือรสชาติมันจัดมากเออมันจัดจริงๆแล้วปากแม่ค้าก็จัดเหมือนกันนะผม แล้วก็ เราสั่งมาเยอะมากที่เมื่อกี้ที่ดูนะก็จะมีเกาเหลาทะเลมี ที่ชอบสุดก็คือ ไข่ตุ๋นชีสนะครับ